ก็ไม่ได้เนาะมันไม่ได้อารมณ์เนาะมันจะกรี๊ดกราดตกใจอะไรเนาะเสียงไม่มาคราวนี้พี่พศก็เลยกรี๊ดเลยค่ะ ไปค่ะ
เต็มแรงๆ เสียงรีบแก้เร็วๆ กินแล้ว กินแล้ว
ดึงไม่ออกเลยนะเนี่ย
กดถอยลงมาอีกหน่อยเด้ เออ ปลาบึกเหรอ มันจะเซ็ตมันจะแน่นมาก บอกสอนให้จับข้างบน ปั๊มบ้างดิจะปล่อยมันลากไงวะ ไงหนักไหม โอ้โหงัดแล้วน่ากลัวเลย ไปทางนี้ วันเลยเร็วๆๆ ลืมปล่อยมันลากไป ปากหลักปั๊มอัด บอกให้จับข้างบนมันจะงัดมันกลับมาได้ไหวไงเราวิ่งมา นี่ระวังดำนะ หรือเอามาไม่พ้นอ่ะ เนี่ยตรงนี้ตัวดำเลยกลับมาเลยงัดขึ้นแรงๆ ว่าเดี๋ยวดีดำแล้วเนี่ย กระชากกระชากกลับมา ก็โดนของใหญ่ซะด้วยตัวหน้า ตามมันไปเรื่อยๆ วันนี้คัน action ออกเยอะ อ่าไป ไปงูแล้ว <laughs> มันหนักเหรอ เบรกไม่ค่อยออกใช่ไหมปล่อยงั้นดีละ ขึ้นละ ไปกลางบ่อ ปักหลักสู้แถวนั้น กูไม่กล้าแนะนำให้รื้อกดเบรกสนิท ปั๊มร้อย งัด จะน็อกแล้ว ใช้ใช้ได้ปะมันยังไม่หยุดวิ่งเลยเนี่ย โอ้โหเจงัดมันใหญ่แล้วตัวนี้ สามสิบ โอ้ไปยิงไปยืมครีมก่อน ตอบตอบไงไหนตอบไหน
กดกดตัวนั้นอ่ะเออ